สายลมโชยทั่วกาย ยามเช้าจนบ่ายปั่นไป กรุงเทพเชียงใหม่ยาวไกลเป้าหมายของเราหมดฉันมาปั่นเพื่อนน้อง มาร่วมกันคล้องจิตใจ
สวัสดีครับทุกท่าน ผมหนึ่งในนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ลูกช้างมช ขบวนของนักปั่นจักรยานที่เห็นอยู่นี้ เป็นการปั่นจักรยานทางไกลกรุงเทพเชียงใหม่ในกิจกรรม ปั่นเพื่อน้อง CMU Charity Cycling ครั้งที่ 8 ปั่นปิ๊กบ้านเยือนถิ่นล้านนาพาน้องขึ้นดอย ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งกิจกรรมปั่นเพื่อน้องมีวัตถุประสงค์เพื่อระดมเงินบริจาคเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่ตั้งใจเรียนแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ โดยใช้เวลาในการปั่นจักรยานเป็นเวลา 6 วัน 5 คืน ระยะทางกว่า 750 กิโลเมตร โดยเริ่มต้นเดินทางออกจากถนนวิภาวดีรังสิต จากโตโยต้าบัสวันเสาร์ที่ 15-20 พฤศจิกายน 2568 เส้นทางที่ขบวนขณะปั่นจักรยานปั่นจากโตโยต้าบัสวิภาวดี กรุงเทพ ไปอยุธยาอ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท นครสวรรค์ กำแพงเพชร สุโขทัย ตาก ลำปาง ลำพูน จุดหมายก็คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ไม่ว่าเราจะมาจากที่ไหนหรือเป็นผู้บริหาร เป็นครูอาจารย์ เป็นข้าราชการ ผู้รับบำนาญเกษียณ หรือว่าเป็นนักศึกษาเก่าคณะอะไร ณ เวลานี้ทุกท่านก็คือลูกช้างมช ที่อาสาพากิจกรรมปั่นเพื่อน้อง ปีที่ 8 ครบรอบ 60 ปีมช ปั่นจักรยานทางไกลครูเทพไปเชียงใหม่ กิจกรรมบรรลุวัตถุประสงค์ได้ก็ด้วยน้ำใจของทุกท่าน เหล่านักศึกษาเก่ามช และเครือข่ายของลูกช้างมช ไม่ว่าท่านจะอยู่ในซีรีส์ในอายุเท่าไหร่ หลังจากนี้ทุกท่านก็ได้เป็นผู้หนึ่งที่สามารถจะช่วยทุนการศึกษาให้กับน้องๆ นักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ได้มีอนาคต แล้วก็นำไปช่วยพัฒนาบ้านเกิดพัฒนาประเทศต่อไป CMU Charity Cycling ครั้งที่ 8 2025 กิจกรรมการกุศลปั่นเพื่อน้อง ภารกิจในการช่วยระดมทุนเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆ ที่มีความตั้งใจในการเรียน แต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์ ทุกท่านที่ได้ยินประกาศนี้ความศรัทธาและความปรารถนาดี ที่มีความประสงค์อยากร่วมบริจาค สามารถติดต่อสมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หรือในการสแกน QR Code ขึ้นแนบมาด้วย เพื่อร่วมบริจาคไม่ว่าจะเป็นการสมัครเข้าร่วมปั่น หรือสมัครแบบ VIP เพื่อร่วมสนับสนุนกิจกรรมของเราได้ ในทุกๆกิโลเมตร เรามีเป้าหมายเดียว คือสร้างโอกาสในชีวิตของเด็กที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และด้อยโอกาสทางสังคม ให้กลายมาเป็นกำลังช่วยพัฒนาประเทศในรุ่นต่อไป CMU Charity Cycling ครั้งที่ 8 เริ่มวันที่ 15 ถึง 20 พฤศจิกายน 2568 ณ โตโยต้าบัส ถนนวิภาวดีรังสิต เปิดรับสมัครนักปั่นจิตอาสา พี่ๆน้องๆมช นักศึกษาเก่าและเจ้าหน้าที่ของมหาลัยเชียงใหม่ทุกท่าน นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถร่วมซื้อเสื้อกิจกรรมปั่นเพื่อนน้องแบบ Limited Edition เพื่อร่วมบริจาคสนับสนุนกิจกรรมของเราได้ อนุโมทนาบุญร่วมกัน และขออภัยความไม่สะดวกจากการสัญจรระหว่างที่ขบวนนักปั่นเพื่อนน้องปั่นผ่านด้วย CMU Charity Cycling Team
มาปั่นเพื่อน้อง มาร่วมกันคล้องจิตใจ ให้ร่วมเป็นหนึ่งดวงใจ ส่งไปให้น้องคนดี เราร่วมกันฟันฝ่าหนทางข้างหน้านั้นยังเหลืออีกยาวไกล ใจไม่ได้ไหวไหวหวั่นเพราะความสัมพันธ์ของเรานั้นแสนยิ่งใหญ่